อ่ะอ่ะเก็บของก่อน
อุ้มไปป้าใส่เข้าไปเลย
เก็บของไปเลยค่ะ
<laughs> อ่ะแม่ปิดประตูเลยค่ะ <laughs> เฮ้ยนอนได้ด้วยเหรอ นอนสบายเลย <laughs> เดี๋ยวป้าปิดประตูเลยนะ โอเคไหมไม่ได้ <laughs> วันนี้เลิกงามยามดี หน้าบานเลย
มาต้อนรับสมาชิกใหม่กลับบ้านแต่ไม่ต้องอันนี้ก็หน้าบานอยู่แล้วนะอ้วน
อ่า <laughs> สวัสดีครับพี่ๆกับลูก สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มารับน้องอะไรคะ ชื่อน้องอะไรลูก
ชื่อน้องเลม่อนค่ะ
อ่าน้องเลมอนโอ้โห ตั้งชื่อให้แล้ว <laughs> นี่อันนี้จะเป็นรถฉางอัน เอส โอ เซเว่น นะ ที่เราเอานะ จะเป็นรถ เอส ยู วี เนาะเธอเนาะใช่ไหม ผมชอบไฟไฟท้ายมากเลย เขาจะเป็นเส้นแบบซ้ายขวาคือสุดเลยเนาะเธอเนาะ
ใช่ คือเป็นเส้นแบบยาวไปเลยอ่ะ ชอบมาก
อ่าอันนี้ผมติดสเกิร์ตเพิ่มนะ ข้างหลังคือสัมภาระเยอะ ขนได้เยอะอยู่นะ เบาะเขาก็จะพับได้ หกสิบ สี่สิบ เนาะ อันนี้ก็จะเป็นกล่องแถมเป็นอะไรนะเธอ
ใช่ เป็นสายไฟที่เขาแถมให้เผื่อว่าเราไปแคมปิ้งหรืออะไรเงี้ย คือต่อไฟจากรถแล้วก็เสียบแบบเครื่องใช้ไฟฟ้าได้เลย
อ่า เอามาใช้ได้ อันนี้ก็จะเป็นปลั๊กชาร์จสำรองเนาะฉุกเฉิน
ใช
อะไรแบบนี้ เสียบ่ ไฟบ้าน อ่า
ใช่
ประมาณนี้พื้นที่ห้องเก็บของก็กว้างนะเธอเนาะ
ใช่ และอันเนี้ยคือที่เขาเป็นโปรแถมอันนี้ให้เราด้วยเนาะ
อ่า
แถมพรม
อ่า ผมให้ทั้งคันเลย เดี๋ยวพาไปดูข้างในนี่ ตรงเนี้ยที่เห็นอยู่นี้ก็คือเขาแถมให้หมดเลย นี่ ด้านหน้าก็เป็นประมาณนี้ นี่นี่สเกิร์ตที่ผมบอกเห็นไหม สเกิร์ตรอบคัน ตอนนี้เขาเป็นโปรโมชั่นของศูนย์เขาอยู่เนาะ
คือจะบอกว่าภายในที่เราชอบมาก คือข้างในเป็นสีส้มจ้านี่นี่นี่ให้ดูให้ดู
เอ อ สีโคตรสวยทุกคน อันนี้คือสีเนี่ย เห็นแล้วแบบตอนแรกคือถูกใจมาก และ legroom เหลือเยอะด้วยเนาะเธอเนาะ
ใช่ เดี๋ยวให้ดูเลย
อันนี้
ให้ดูแบบเรียวๆ อันเนี้ยคือนั่งแบบสบายๆเลยนะ
เออ เนี่ยเนี่ยดู legroom ดิ เห็นปะน้องแจ่มสูงร้อยเจ็ดสิบดู headroom เออนะก็เหลือประมาณนี้ อันนี้แบบ real ๆเลยนะ แล้วเขามีตัวนี้ให้ด้วย
ใช่
ใครที่มี baby seat แบบเราเนี่ย เนี่ยเขาจะมีตัวล็อกให้เนี่ย ไว้เกินการยึดล็อกอะไรอย่างเงี้ยนะกับ baby seat อะเนาะ ข้างหลังนี่เขาก็จะมีแอร์ให้นะ
ใช่แล้ว
แอร์ให้สำหรับคนนั่งหลังนะ ก็ปรับอุณหภูมิแยกได้ด้วย แยกจากตัวข้างหน้าเนาะเธอเนาะ
ใช่ สามารถเปิดปิดให้ได้ แล้วตรงนี้เขาจะมีรู Type C ให้เสียบด้วย
อ่า เผื่อใครชาร์จแบตไง แล้วก็อันนี้จะเป็นพรมที่เขาแถมมาให้นะ
ใช่
นี่
ก็คือแถมให้รอบคันเลย ตรงนี้ก็จะเป็นที่เหมือนแบบเก็บของก็ยังดึงออกมาได้นะ
อ่า ชอบความเป็นรถไฟฟ้าเห็นนะ มันจะเรียบตรงเนี้ย มันจะไม่มีเพลาขับไง
ใช่มันจะไม่มีแบบเขาเรียกว่าอะไร เออ ตรงกลางอะเนาะ <laughs> คือจริงๆ
เออ มันเกะกะอะเออ
ตรงเนี้ยเขาจะมีม่านบังแดดมาให้ด้วยได้นะ เผื่อใครที่แบบว่ากลัวร้อนอะไรอย่างงี้ ก็คือกดปิดม่านไปได้เลย
เนี่ย อันนี้ปิดโชว์ให้ดูเลย เออ ก็ปิด มันก็ไม่เหนือหลังคารถทั่วไปเนาะ
ใช
เออ่น้องไฟฟ้าชอบเล่น <laughs> ชอบเล่นว่า
<laughs>
อ่ะ เปิด เปิด เปิดกลับคืน เปิดกลับคืน ข้างหน้านี่ก็คือสวยมาก อันนี้คือที่ถูกใจเลยนี่ รอเวลาน้องแจ่มนั่ง ดูดู จอมันจะหันไปข้างนู้นเลยเห็นไหม เออ มันจะหันเข้าหาคนขับเลยอ่ะ
แล้วเบาะคนขับอะเขาก็จะปรับให้อัตโนมัติเลย แล้วมีแบบว่าที่แบบดันลงดันหลังด้วย
เออมีนวดทุกอย่างอ่ะจะรถคันนี้จะไม่มีปุ่มเลยนะ
อันนี้แต่
จะอยู่ที่หน้าจอหมดเลย แอร์เออยังปรับ ดูดิ เราดูปรับที่ทางแอร์ดิ ปรับอย่างนี้เลย
ใช่ แล้วเขาก็จะมีเป็นอะไรนะ wireless charger อะไรมาแบบให้หมดเลย
ใช่ใช่นี่ อันนี้ให้ดูเร็วๆนะ อันนี้จะเป็น wireless charger นะ แต่มีให้ตัวเดียวนะ ตรงนี้ก็เป็นที่เก็บของ แล้วก็ตรงนี้ข้างข้างในเขาจะมีรูแอร์ด้วย
ใช่ พี่เขาบอกว่าก็เป็น feel แบบตู้เย็นได้ ใส่น้ำเย็นอะไรได้เหมือนกันแบบแช่ไว้
เออ มันก็จะเป็นโดนแอร์เป่าแล้วมันก็จะเย็นอยู่ตลอดอะเนาะ
ใช่
มาให้ดูฝั่งคนขับนี่ ภาพเรียวๆ อันนี้จะเป็นเขาจะมีรูชาร์จให้เนาะ
ใช่ เป็น Type C กับรูชาร์จแบบปกติเลย
Type A Type A กับ Type C ประมาณนี้
ใช่
อ่า รูใหญ่ๆ น้องไฟป้าชอบไหมคะลูก
ชอบค่ะ
ชอบเนาะ รักป้าไหมรักป้าไหมโอ้โห
รัก
โอ้โห
อ๋ออันนี้พี่เขาแถมเคสให้ก็คือฟรุ้งฟริงมาก
ใช่ เออน่ารักมากห้อยเบอร์โทรเบอร์โทรนะ <laughs> เออน่ารักดีว่ะเข้ากับเธอดีอะและด้วยความรถไฟฟ้าทุกคนข้างหน้าเขาจะไม่มีเครื่องยนต์ใช่ไหม
ใช
นี่อันนี้เก็บ่ของได้เป็นห้องเก็บของได้ข้างหน้าดูกว้างไม่กว้างอะ
อ่ะอ่ะอ่ะเก็บของไป
อุ้มไปป้าใส่เข้าไปเลย
เก็บของไปเลยค่ะ
<laughs> อ่ะแม่ปิดประตูเลยค่ะ <laughs> เฮ้ยนอนได้ด้วยเหรอนอนสบายเลย <laughs> เดี๋ยวป้าปิดประตูเลยนะโอเคไหมไม่ได้ <laughs> ไปแล้วแม่ลูก bye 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 เฮ้ยทำไมนั่งเก่งอย่างนั้นนะลูก <laughs> เอารถมาทำหล่อก่อน <laughs> เอามาทำหล่อนิดนึงเปลี่ยนแม็กสีอะไรเอาสีอะไร
เปลี่ยนเป็นสีดำตามใจคุณผู้ชายเขามันจะได้เข้ากับรถไง
อ่า อันนี้เขาเปลี่ยนนานไหมนี่
เมื่อกี้ถามพี่เขาเขาบอกประมาณชั่วโมงหนึ่ง
ชั่วโมงหนึ่งใช่ไหมร้านที่เรามานะฮะชื่อร้านติ๊กซีรีส์ครับผมนี่ผมไปหาดูทั่วพัทยาแล้วบอกเลยอันนี้คือราคาคือปังสุดแล้วบอกให้เป็นแม็กแท้ด้วยเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยว้าวหล่อเท่สะใจ
ใช่ เอาจริงอยากทำอันนี้อย่างหนึ่งที่เขาเรียกว่าอะไรนะเขาเคลือบเหรอเคลือบใสที่แบบกันริ้วกันรอยอะไรอย่างเงี้ยเนาะเผื่อใครแบบมีร้านแนะนำก็บอกกันมาได้กระซิบมาได้
เออ อ่าไปเอารถกลับบ้านเดี๋ยวพี่เขา <laughs> ขับคันเก่ากลับ <laughs> เดี๋ยวเอาคันนี้กลับไปเลย <laughs> ลูกรักสิลูกรักอ่าลูกลูกใหม่กลับบ้านไป
ไม่คันนั้นก็ลูกรักนะ